ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
โอเคคนดูก็ต่อจากคลิปเมื่อวานของเราเลยนะครับกับทีมโปรตุเกสทีมนี้แบบ full team และวันนี้ก็ถึงเวลาครบรอบ 1 สัปดาห์ของทีมตำแหน่งละ 300M และ 100M แล้ว วันนี้ครับเราจะมาทำตำแหน่งละ 500M ทุกตำแหน่งก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนไม่ว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับกระผมแหลมสิงห์นั้นก็จะมาทำทีมตำแหน่งละ 500 ล้านนะครับโดยจะเอามาใส่ในทีมนี้นั่นแหละโดยเงื่อนไขนะครับเราจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมากขึ้นนะครับโดยแต่ละตัวเนี่ยที่เราจะซื้อในวันนี้เราจะต้องเอางบที่สูงมากกว่า 300M และไม่เกินในราคา 500M มาดูกันครับว่าทีมของเราและนักเตะของเรานั้นจัดตัวออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ต้องบอกว่างบวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงบม.ต้นไหมเพราะว่านักเรียนผ่านมาแล้วอันนี้ถือว่าเป็นช่วงป.6 กำลังจะเป็นม.ต้นแล้วกันก็ตำแหน่งละ 500M นะครับก็มาดูครับว่าจะเป็นยังไงเราจะเน้นไปที่เม็ดแดงและเม็ดส้มเหมือนเดิมนะครับโดยวันนี้ก็มาใน ID ของเสียเติ้ล DT ID ของเสียเราเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่ไปดูคลิปเมื่อวานเนี่ยของโปรตุเกสเนี่ยทีมเนี้ยก็ไปดูนะครับลุยแรง50 ดาวนะครับทุกคนไหวชิวเลยวันนี้มาดูกันตำแหน่งละ 500M ลุยในแรง50 60 ดาวเช่นกันจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการช็อปเลือกนักเตะในตลาดกันครับเราก็คัดกรองมาที่ประตูก่อนเลยครับตำแหน่งแรก GK เม็ดส้มนะฮะไม่เกิน 500 ไม่ต่ำกว่า 300 ก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะ ผมจำไม่ได้ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเราใช้ตัวไหนวะน่าจะดอนนะแต่มันเป็นเม็ดไอ้นั้นน่ะผมไม่อยากใช้ตัวเดิมเท่าไหร่วะเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนแบบได้เห็นตัวใหม่ๆบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพยายามจะหาตัวใหม่ให้นะครับ ตัวนี้ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับราคาบั๊ก ผมเจอละเราจะใช้เป็นในส่วนของบุฟฟอนละกันแต่เอาจริงๆเลยนะครับถ้าเอาอิงตามงบเลยเนี่ยจริงๆเนี่ยยังไงผมก็ยังมองเป็นในส่วนของดอลลูมาอยู่นะครับไม่ว่าจะร่างนี้หรือร่างไหนก็แล้วแต่แต่มันเป็นส้มไงเพราะว่ารอบก่อนเราใช้เป็นเม็ดแดง นะครับโอเคเดี๋ยวขอจัดมาเลยครับเป็นจานลูจิบุฟฟอนในราคา500ล้านเลยนะครับสำหรับตัวแรกผู้รักษาประตูของเราและไปกันต่อครับในตำแหน่งต่อไปนั่นก็คือตำแหน่งของ RB โอ้โหแต่ว่าถ้าถามว่า over มันห่างกันเยอะไหมมันห่างเยอะนะทุกคนเดี๋ยวขอไปตำแหน่งอื่นก่อนดีกว่าGK เอาไว้ก่อนมาตำแหน่งของ RB ครับโอ้โหลีดเจมนี่ถือว่าเข้าฝักเข้าไฟผมเลยนะได้ไหมเม็ดแดงลีดเจมโอเค โอเค ขอไว้ที่ราคา480ล้านก่อนครับสำหรับลีดเจมผมว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับผมละจัดมาผมชอบมากนะครับเล่นเก่งเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อไปครับ LB ครับผมสำหรับ LB ผมก็มองว่าถ้าตัวนี้ได้ก็แจ่มนะลิซาลาซูโอ้โหไม่ได้ครับโค ไม่ได้ครับ คาริลัสไม่ได้เช่นกันจริงๆนูโน่เมนเดสอูโดกี้ได้หมดเลยงั้นขอเป็นอูโดกี้ตัวนี้แล้วกันครับ423ล้านความเร็วดีครับตัวเนี้ยโคตรแจ่มนะสำหรับอูโดกี้ตอนที่เป็นกิจแรกนาล็อกผมก็แนะนำเป็นตัวที่อยากให้ทุกคนจัดเหมือนกันตอนนั้นนะครับเป็นตัวที่ผมแนะนำเหมือนกันในตอนนั้นแล้วก็ต่อไปครับตำแหน่งของ CB นะครับตัวละ500ไม่ต่ำกว่า300ผมว่าผมน่าจะได้แล้วนะได้ไหม โอ้ไม่ได้ว่ะ โอเคผมได้ละตัวหนึ่งผมเอาไปตัวนี้เลยนะครับส่วนสูง189ความเร็วถือว่าดีนะครับซาบายานี่เหรอผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรตัวนี้1ตัวดักไว้เลยครับ498ในราคาสูงสุดแล้วนะ498นะครับจัดมานะครับไม่เกินนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะคูซานอฟแล้วกันเราเล่นเป็นภาคพื้นเตี้ย2ตัวเลยนะครับโอ้โห500ล้านจะได้วะดักไว้ก่อนหักไว้ก่อน500ล้านครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นชาโลบานะครับส่วนสูงได้มีได้ทูเทคเคิลตัวนี้ก็ได้นะครับโอเคไปกันต่อตำแหน่งต่อไปครับนั่นก็คือ CDM มาดูกันนะครับสำหรับ CDM นั้นผมให้ตัวนี้นะกาเวนเบิร์กตัวที่ผมเปรียบเสมือนว่าวันนาบีกุลิตเลยอะกาเวนเบิร์กตัวนี้ผมให้ครับจัดมาครับส่วนสูงดีครับ190ค่าพลังสมดุลจัดมาตัวแรกและต่อไปครับ CM สำหรับ CM ถ้าอยากได้ก็อยากได้ซ้าย5ขวา5นะถ้าเอาจริงอะผมอยากได้ over 116บวกอะเม็ดส้ม116บวกอะครับแต่ถ้าเอาตัวนี้คือได้117ครับเบอร์นาโดซิลวาแล้วถามว่าดีไหมเล่นได้แต่เน้นเกมบุก งั้นเราเอาเป็นเน้น over สักตัวแล้วกันครับจัดมาเลยเบอร์นาโดซิลวา 499 แล้วไปกันต่อครับต่อไป CAM เป็นชาวตั้นไหมล่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเราไม่ได้เอาเป็นชาวตั้นเราเอาเป็นเบอร์ริงแฮมไปเล่นเป็นแดนกลางผมจำได้เลยเนี่ยงั้นรอบนี้เราขอเอาเป็นชาวตั้นแล้วกันครับ371 ล้านครับในราคาต่ำที่สุดเซอร์บ๊อบบี้ชาวตันไม่เกิน500แต่สูงกว่า300ครับและไปต่อที่ตำแหน่ง RW ครับผม RW ถ้าสำหรับผมเลยนะผมอยากให้ทุกคนเปิดใจเหมือนดังผม จอร์จเบสตัวนี้ลองเปิดใจเท้าซ้ายที่มัน4อย่างกับเท้า5เชื่อผมเปิดใจและไปต่อที่ LW ครับทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่แล้วถ้าจะเอาเท้าซ้ายล่ะคุณไปเอาเอ็มโมโมหรือยาเมาก็ได้นะครับอันนี้ตอบเผื่อเนาะแต่นี่คือผมให้ทุกคนอยากเปิดใจและมาต่อที่ LW ยังไงก็ไม่พ้นตัวนี้ว่ะ ทอสซาต้องให้เขาจริงๆซ้าย5ขวา5ความเร็วดียิงได้ข้อเสียคือค่าพลังงาน4ดาวแค่นั้นเลยโอเวอร์ดีด้วยทอสซาจัดมาและหน้าเป้าตัวสุดท้ายของเราครับในวันนี้ตำแหน่งที่น่าจะคิดหนักที่สุดรองจากผู้รักษาประตูเพราะว่าผู้รักษาประตูปัจจุบันเรายังไม่ได้เลย อยากได้โยเคเลสอ่ะ ถ้าจากใจผมนะ ถ้าต่ำกว่านี้ลงมาถ้าจะเอาตัวเก่งๆไม่เห็นเลยครับโหไม่มีเลยว่ะคนดู500โอ้โหราคาต่ำสุดมัน512ด้วยดักไม่ได้เฮียแต่ถ้าจะเอาดูดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือโอเปนด้านี่แหละกับอีกเวนึงนะ ยอมเลยคือยอมซื้อเม็ดฟ้าเอาแต่ถ้าผมจะซื้อเม็ดฟ้าผมก็มาดูพวกซอนดีกว่าไหม ถ้าเอาจริงๆนะเนี่ยผมว่านี่แหละน่าจะโอเคสุดแล้ว ขอเป็นซอนเม็ดม่วงผมว่าอย่างน้อยเล่นได้ครับจัดเป็นตามนี้แล้วกันและประตูสุดท้ายของเราเราจะเอาเป็นใครดีทุกคน ขอ190อะ เอาบลูตัวนี้แหละน่าจะโอเวอร์โอเคสุดละเนี่ยโอเวอร์โอเคสุดแล้วเพราะว่าถ้าเราจะเอาอันนี้มันก็111แต่คนดูมันห่างกันเยอะเอาเป็นนี่แหละนะครับ113แต่เอาจริงคือถ้าพูดตามตรงเนาะถ้าไม่ได้ติดตรงว่าเราเคยเอาดอนรูม่ามาเล่นให้ดูแล้วเนี่ยผมก็เชียร์ไปดอนรูม่ามากกว่าแต่เราไม่ชอบเล่นอะไรซ้ำๆครับขอส่วนสูง190บวกเม็ดส้มไม่รู้จะดักได้หรือเปล่าแต่แน่ๆขอดักเม็ดแดงไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเม็ดส้มมันเนี่ยครับมันมีคนดักอยู่ในราคาสูงสุดก็ครบทั้ง11ตัวที่เราดักกันอยู่ทุกตำแหน่งแล้วเดี๋ยวรอทุกตัวได้ครบแล้วมารอดูตอนเอาเข้าทีมแล้วก็ทำการเทรนกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับตำแหน่งละ 500M ทุกตำแหน่งของเรารอดูกันเลยครับโอเคครับจากเมื่อคืนที่เราดักมาก็ได้อยู่10ตัวนะครับขาดตัวเดียวเลยนั่นก็คือคูซานอฟนะครับยังไม่มีใครขายให้เพราะฉะนั้นเราก็จะยกเลิกคูซานอฟออกไป และไปเอาในส่วนของ CB ตัวใหม่ ซึ่งผมบอกไว้ว่าจะเป็นใคร นั่นก็คือชาโลบาครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดเป็นชาโลบาเลย นี่ฮะ ก็ผมมองว่าน่าจะตัวนี้นะครับ คือส่วนสูงมันได้อะ190 มีไอตัวนี้ด้วยครับ เน้น tackle ด้วยนะครับ ตัวนี้ถามว่าได้ไหมก็ผมว่าชาโลบามันดีกว่าเว้ย ด้วยความแบบอยู่ในทีมแบบอันดับต้นๆแล้วกันเซลซีนะ จัดมาเลยเป็นชาโลบาครับอ่ะ นิดนึงขี้เกียจรอไม่ใช่อะไรหรอก นี่นะครับ นักเตะเราทั้งหมดทั้งมวลนะ ก็ถือว่าสวยๆงามๆนะครับ นี่ฮะ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ กับทีมตำแหน่งละ 500 ล้านของเราที่จริง งบสูงสุดของเราคือ 5,500 วันนี้เราใช้เพียงแค่ 4,763 ล้านเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเอานักเตะทั้งหมดเข้าทีมกันเลยครับว่าพอจัดทีมออกมาแล้วเนี่ยทีมเราจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันฮะ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวลงเลยนะครับ กดมาที่เวลาที่เพิ่มครับ แล้วก็แผนที่ผมมองไว้เนี่ยน่าจะต้องเป็นแผน 4-3-3 Attack นะครับ น่าจะลงตัวที่สุดแล้ว ตอนแรกผมกะจะเล่นเป็น Holding นะครับแต่พอได้เอาชาวตั้นเนี่ย ก็เลยต้องได้เล่นเป็น Attack นะครับ นี่ฮะเบอร์โดซิลวาเท้าซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาไว้ฝั่งขวานะครับ เพราะว่าจ่ายบอลเข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็จอร์จเบสครับ วิ่ง RW ปกติ ทอสซาวิ่ง LW นะครับ ชาวตันกลางลุก กาเวนเบิร์กนะครับ เป็นแดนกลาง ชาโลบากับ ตัวนี้ละกัน อ่านไม่ออกก็เป็น CB คู่นะครับ แล้วก็อูโดกี้ครับ แล้วก็ รับแต้มก่อน ลีดเจมครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูครับ อาตูโบลู แล้วก็หน้าเป้าตัวสุดท้ายของเราซอนฮึงมินนะครับ เดี๋ยวเราทำการ train แล้วก็ทำการอัพแต้ม skill แล้วก็เดี๋ยวแบบมันจะเสียเวลาจนเกินไป เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราเล่นในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงกับทีมชุดนี้เลย ต้องบอกว่าลุยใน rank 150 ดาวนะครับ กับทีมชุดนี้เลย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอัพให้ทุกคนดูก่อนว่ามันจะเป็น 120ไหม แต่ถ้า 120 เนี่ยก็คือประมาณ 117 นะครับ โอเค ไม่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 119 นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเล่นในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับทีมตำแหน่งละ 500 ล้านไปดูกันครับ ก็อยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผม Laemsing มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวันนี้ที่เราจะมาแจกก็คือคลิปของนาซาผู้รักษาประตูที่ OVR เยอะที่สุดในเกม คลิปนี้ลงไป 1 วันจะ 2 วันยอดวิว 8.8 หมื่นยอดไลค์ 2.3 พันคอมเมนต์ 510 คอมเมนต์นะครับก็เดี๋ยวทำการกรองคอมเมนต์ของคลิปนี้ไปก่อนเลยแล้วก็อีกหนึ่งคลิปครับล่านาซาบวก 100 ดาบโคตรมือทองสำหรับคลิปนี้ลงไปก็ 2 วันจะ 3 วันยอดวิว 100,000 ยอดไลค์ 3.5 พันคอมเมนต์ 1,040 คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาทำการกรองคอมเมนต์อีกเช่นกันนะครับโอเคสำหรับคลิปแรกก็น่าจะเสร็จแล้วนะโอเคเหลืออยู่497 คอมเมนต์ถ้าพร้อมแล้วกดกรองคอมเมนต์กันเลยครับ คุณวรวุฒิกรขุนศักดิ์อวยจัดแหลมไม่เคยอวยแหลมพูดทุกอย่างคือความเป็นจริงนักษาคือผู้รักษาประตูโนหนึ่ง number one number ตึงโอเคยินดีด้วยทำการแคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาได้เลยนะฮะทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลและไปต่อของคลิปนี้ฮะสำหรับครับคลิปนี้ก็จัดไป keyword ไม่การันตีแน่นอนครับไม่การันตีสุดจริงสุดตรงไหนวะแม่งการันตี2 ID เลยครับเฮียเจ๋งวรวุฒิทำการแคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาเช่นกันนะครับทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีคุณเจ๋งด้วยก็สำหรับคนที่ได้ไม่ต้องเสียใจไปกดไลค์กดแชร์ฟัง keyword ดีๆคอมเมนต์มาให้ตรงตาม keyword หวังว่าชื่อหน้าตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของคุณแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับและปัจจุบัน ID เสียเติ้ล70 ดาวแล้วครับเฮีย มา เขาว่าอะไรกันนะราชาไม่เคยหวั่นเอาไม่หวั่น ไหวและหวั่นเกรงมาดูกันมันจะเป็นยังไงมันจะไหวหรือไม่เราเล่นไม่เยอะนะ2 เกมพอเอาง่ายว่าเล่นให้รู้ว่าทีมเนี้ย70 ดาวยังเล่นไหวชิว โอ้ มันเร็วแท้ ใจเย็น วินิซิอุสนม โอเคเฮ้ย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 ไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนงงๆไอเราก็นึกว่าบอลจะออกแล้วครับจูลี่วิ่งทันเฉย มาดิ พี่ชายผมน้องชายพี่ เจอพลังน้องชายพี่ชายดิ พอกันเลยพลาดแล้วโดนเลยวะเตะล้มได้เตะลูกพ่อ อย่าจงมันไว้ครับเตะล้มได้เตะ โอ้โห ครึ่งแรก โดนนำอยู่ 1-2 ครับครึ่งหลังบุกเต็มที่ 100% แต่เราจะมีโอกาสโดนยิงเยอะนะครับ เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วแย่งได้แล้วพลาดเองเนี่ย เอ้ยเอาหน่อยแหลมเอ้ย70 ดาวนะเนี่ย70 ดาวนะเนี่ย ไป เอ้ยมาดิ90ไม่มีบวกโอ้โห นึกว่าจะโดนเซฟนะครับ ความคม ความเฉียบยังมีเหมือนเดิม แรงไม่ลดครับเกมแรก จบไปเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันไปฮะมาครับผม เกมสุดท้ายต้องบอกว่าทุกคนผมถามแค่นี้เลยว่าอันนี้คือลองพิสูจน์ให้ดูขนาดนี้แล้วนะเล่นอยู่ในแรง70 ดาวนะครับแรงนะทุกคนนะครับไม่ใช่ไม่กดแรงนะเนี่ยไหวนะครับเกมเมื่อกี้ก็ 2-2 แต่ถ้าผมนิ่งกว่านั้นนะผมว่าเมื่อกี้ผมชนะได้แต่อาจจะเป็นแบบเกมแรกของวันด้วยแหละแต่เกมนี้ก็มารอดูกันครับว่าจะเป็นยังไง โอ้ โห เกมนี้มันเอาจังอะนมมันเอาจังอะนมจะโดน1617อีกไหมเนี่ยเกมเนี้ย ภาพจำเมื่อวานยังลบไม่ลืมเลย อย่าให้เขาได้ปั่นโอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ไอ้มันเปิดหรือมันจับวางวะกูเปิดแม่นเกินแล้วกองหลังผมกดส่งรัวๆกดขึ้นเทคแล้วนะไม่ขึ้นครับเมื่อกี้ โอเค ได้มาหนึ่ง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  อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาแรงกี่ดาวแต่แน่ๆคือ50ดาวบวกแน่นอนครับฝั่งตรงข้ามเกมเมื่อกี้ก็เหมือนกัน โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม มาดิ เอาหน่อยเว้ยอีกลูกเดียวกลับสู่เกมลูกพ่อ โอ้ my god โอ้โหโอ้โห มึงจ่ายบอลโอ้โห มึงจ่ายบอลเท้าสู่เท้าเร็วกันจังวะ ทอดซา มา เอาเว้ยเอาเว้ย ช่วยกันวิ่งช่วยกันวิ่งรู้ว่าเหนื่อยแต่ตั้งใจเล่นกันหน่อย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
GG ครับแต่มันมาก มันมากโอ้ต้องชมว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ตึงแบบตึงเปี้ยเหมือนกันนะครับคนดูเดี๋ยวผมดูให้ดูว่ากี่ดาวนักแข่งป่ะแบกนักแข่งปะเนี่ยอยู่ลีกนักแข่งป่ะ โอ้ยแต่ว่า ลูกเท้าบอลเท้าสู่เท้าเขาเอาเรื่องมากเลยว่ะกี่ดาววะคนดู73ดาวครับโอ้แต่ก็ได้มันคนดูโอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตำแหน่งละ500ล้านลุยแรง70ดาวนะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะผมว่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถเอาไปซื้อเล่นตามได้นะแต่ซอนหนึ่งมินเนี่ยผมขอหน่อยถ้าจะเล่นต้องเป็นเม็ดส้มว่ะถ้าเม็ดส้มผมมั่นใจว่าดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ไอ2แต้มที่เราอัพเนี่ยมันเป็นของ ST เว้ยแล้วมันได้แต่ค่าพลังของแบบการยิงพลังการยิงซึ่งที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ในตรงนี้ครับเนี่ยไอตรงความเร่งความเร็วนะครับไอพวกปฏิกิริยาอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมต้องการถ้าเป็นสักเม็ดแดงก็เล่นได้นะครับแล้วก็ถ้ามันจะเฟี้ยวกว่านั้นเนี่ยตรงนี้เลยนะครับว่องไวเนี่ยการเล่นท่าเล่น skill มันจะไวกว่านี้มากๆผมยังรู้สึกว่าความคล่องตัวมันหายไปอยู่นะครับสำหรับซอนฮึงมินนะครับผมว่าถ้าเป็นเม็ดส้มนี่แจ่มเลยนะครับประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับตำแหน่งละ500ล้านทีมชุดนี้ของผมต่อกรกับ rank 70 ดาวอ่ะ ผมเอาเล่นใน70 ดาวได้ทุกคนมั่นใจเลยว่า rank 10 ดาว20 ดาวเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้แหละทุกคนนะครับก็ถ้าหากสนุกหรือชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้าอยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับครึ่งตำนานผมรับเรื่องถือว่าเดี๋ยวอีกไม่นานผมจัดให้อย่างแน่นอนก็ยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กับผมแหลมสิงห์ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับขอ keyword คำว่า #500M แล้วก็ตามด้วยข้อความอะไรก็ได้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ